รถเข้าใหม่กับปีใหม่ คุ้มค่าแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับผม Toyota Yaris 1.2 Sport และเป็นปี 2024 ด้วย รูปร่างหน้าตาและเฉดสีคันนี้ยังสวยอะครับผมนี่สีเทาลัมโบอย่างนี้หรือที่เรียกกันว่า Cement Grey รู้ไหมครับว่าคันนี้นะปี 2024 1.2 Sport ค่าตัวแค่ 449,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมทุกคน เป็นไปได้ไงที่ปี 24 ผ่อนอยู่ที่ 7,000 นั่นเอง เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรบ้างสำหรับแดชบอร์ดภายในพวกนี้นะครับผมทำออกมาได้ดูลงตัวเลยทีเดียว อย่างเช่นตรงนี้เลยครับผมตรงนี้มีจอมาให้แล้วนะครับผมแล้วตรงนี้นะเป็นแอร์แบบ manual ใช้งานง่ายนะฮะพวงมาลัยเป็น UT นะผม 3 ก้านมีmultifunction จับกระชับมือมากๆและดูเรือนไมล์คันนี้นะครับเป็นสีกรมท่านะครับผมไมล์คันนี้วิ่งเพียงแค่ 1,500 โลเท่านั้นเองนะครับอ่ะแล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้าโรงงานนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันด้านหน้ากันเลยดีกว่าว่าคันนี้เจ๋งแค่ไหนสำหรับคันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยกับปีที่ได้มากับของที่ให้มานะครับผมเอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้นะขออนุญาตย้ำค่าตัวนะครับผมปี 2024 ค่าตัว 449,000 บาทนะครับผมผ่อนเริ่มต้น 7,000 นะครับผมต่อสัญญาด้วยนะใครสนใจคันนี้นะครับผมจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักมาคุยกันได้เลยนะครับ